สวัสดีปีใหม่ค่ะ พระเจ้าให้เรามีอีกหลายวันของปีนี้ที่เราจะมีโอกาสออกแบบชีวิตของตัวเอง แล้วก็ คาดหวังว่าชีวิตในปีนี้ของเราเองจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะเองยกเรื่องของดาเนียลซึ่งชื่อยากนะคะในเริ่มต้นรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เราเองจะเรียนรู้ร่วมกันที่นั่นว่าเราเองจะปั้นแต่งและออกแบบชีวิตของเรายังไงนะคะจากสถานการณ์เราเรียนรู้อย่างนี้ว่า ไม่ง่ายเลยสำหรับดาเนียลที่จะออกแบบชีวิตตัวเองจากการเป็นเชลยศึก จากการที่ตัวเองออกจากบ้านที่ถูกรุกรานแล้วก็ถูก โจมตีแล้วก็เข้ามาอยู่ในบาบิโลนในฐานะที่เป็นเชลยศึก แล้วก็ที่นั่นมีการ เตรียมมีการปรับแต่งมีการใส่ข้อมูลบางอย่างให้เขาเองต้องการให้เป็นไปตามแบบที่กษัตริย์ต้องการที่จะเป็น แต่การปั้นแต่งชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะบนสถานการณ์ของดาเนียลที่ มีข้อจำกัด มีเงื่อนไข ไม่มีโอกาสเป็นของตัวเองแต่เขาเองยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาเองจะเป็นใครนะคะ ดาเนียลได้ชื่อว่าเป็นบุรุษผู้ที่เป็นที่รักอย่างยิ่งเขาพูดหลายครั้งบอกว่าเขาเองเป็นที่พระเจ้ารักและโปรดปรานมากๆนี่เขาเรียกตัวเขาเองและเขาเห็นว่าพระเจ้าอวยพรเขาขนาดนั้นนะคะและไม่เพียงแต่เท่านั้น เรารู้ว่าดาเนียลเป็นที่รักของหัวหน้าขันที ดาเนียลเป็นที่รักของกษัตริย์ดาเนียลเป็นที่โปรดปรานเป็นที่ชื่นชมของทุกๆคนที่อยู่ใกล้เขา ข้าพเจ้าเชื่อว่าวันนี้เราเองจะมีโอกาสทบทวนที่ผ่านมา ในปีที่ผ่านไปและก็เราเองจะมีโอกาสได้วางแบบ ได้วางแผนได้ปั้นแต่งชีวิตของเราใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าในปี 2024 นี้เราเองต้องการให้ชีวิตของเราเองเป็นยังไงนะคะ พระเจ้าให้สิทธิอำนาจแก่เราทุกคนที่เราเองจะมีโอกาสปั้นแต่งชีวิตและออกแบบเองพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องของเมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกพระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้และพระเจ้าก็เอาสิ่งที่มีชีวิตต่างๆแล้วก็สัตว์ทั้งหมดมาให้อาดัมตั้งชื่อเป็นมนุษย์คนแรก ที่บอกว่าเมื่ออาดัมตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ยสิ่งเหล่านั้นที่อาดัมตั้งชื่อมันก็จะมีบุคลิกลักษณะและเป็นไปตามที่อาดัมตั้งชื่อไม่ว่าจะเป็นลิง ไม่ว่าจะเป็นช้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆมันจะสมชื่อของมันเอง นั่นหมายความว่าพระเจ้าสร้างทุกอย่างในโลกนี้ค่ะบนโอกาสบนเงื่อนไขบนข้อจำกัดเราทุกคนยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะเป็นที่จะออกแบบที่จะสามารถตั้งชื่อได้นั่นคือสิทธิอำนาจของเราทุกคน ก็จะเชื่อว่าวันนี้เราเองทุกคนอยู่ที่นี่ เรามีทั้งโอกาสและมีทั้งข้อจำกัด แต่ชีวิตเราเองยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกเสมอที่เราเองจะเป็นคนคนนั้นที่พระเจ้าต้องการให้เราเองจะเป็น ท่านคิดไหมคะว่าเคยตั้งเป้ากับตัวเองไหมคะว่าปีใหม่นี้เราจะเป็นแบบไหน เราจะเป็นที่รัก ของทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา เราจะเป็นลูกเป็นภรรยาที่ยอดเยี่ยม เราจะเป็นคนที่แบ่งปันสิ่งที่เราเองมีอยู่กับคนอื่นๆเราจะเป็นคนที่แข็งแรงเราจะเป็นคนที่สุขภาพดีเราจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะเราออกแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมบนข้อจำกัดต่างๆที่เราเองมีเราเชื่อว่าเราเองยังมีสิทธิ์ที่เราเองจะสามารถเป็นตามแบบที่เราเองต้องการจะเป็นได้นะคะ มี3สิ่งที่ดาเนียล เองเมื่อเป็นเชลยศึกเข้าไปในประเทศบาบิโลนอาณาจักรบาบิโลน สิ่งที่บาบิโลนได้เตรียมให้เขาเพื่อที่จะปรับรูปแบบชีวิตของเขาเองใหม่ทั้งหมดเนี่ยมี3สิ่งสิ่งแรกคือรูปแบบชีวิต รูปแบบชีวิตจากเชลยศึกจากคนยิวจากครอบครัวที่ธรรมดาธรรมดาถูกปรับระดับถูกยกระดับให้เป็น มีรูปแบบชีวิตที่เปลี่ยนไปใช่ไหมคะที่บอกว่ากษัตริย์เตรียม อาหารสูงแบบพระราชาให้ ที่บอกว่าสิ่งที่กษัตริย์ทานดื่มยังไงและสิ่งนั้นถูกจัดเตรียมให้กับดาเนียลและเพื่อนของเขา รูปแบบชีวิตเปลี่ยนไปนะคะจากอาหารธรรมดาธรรมดาจากส้มตำ จากน้ำพริกปลาร้าใช่ไหมคะเป็นโอ้โหอาหารที่ เป็นพวกไฮโซใช่ไหม ระดับสูงทานกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราเองจะ รู้จักตัวเราเองหรือกำหนดตัวเองจากรูปแบบชีวิตของเราเองที่เราเองเป็นใช่ไหมคะดังนั้นเองเนี่ยจากต่ำที่สุดไปสูงที่สุดไม่ได้ง่ายสำหรับดาเนียลแต่ดาเนียลเองถูกเตรียมให้เป็นแบบนี้นะคะถูกเตรียมให้เป็นแบบนี้ ถ้าเราเองจะปรับรูปแบบชีวิตของเราเองเราจะกำหนดสิ่งที่เราเองกำลังจะนำเข้าไปสู่ตัวเราเองทั้งบุคลิกลักษณะการใช้ชีวิตรูปแบบการกินการดื่มใช่ไหมคะดังนั้นเองเนี่ยความสำคัญของเราเองจะอยู่ที่นั่นดังนั้นเองบาบิโลนเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งมากๆใช่ไหมคะรู้ว่าถ้าเราเองจะเปลี่ยนคนเนี่ยจะเปลี่ยนจากอะไรจากเปลี่ยนจากวิถีชีวิตก่อนให้เขาเองคุ้นชินกับสิ่งใหม่ที่มีหลังจากนั้นค่านิยมหรือความคิดของเขาเองจะเปลี่ยนตาม นะคะ ประการต่อไป ไม่เพียงแค่กษัตริย์ได้เตรียมอาหารอย่างยอดเยี่ยมและอย่างดีให้กับเขา กษัตริย์ได้เตรียมอะไรนะคะให้เข้าอบรม3ปีซ้อน3ปีติดกันนะคะที่บอกว่าให้เรียนภาษาและวัฒนธรรม บาบิโลนเป็นอาณาจักรใช่ไหมคะเป็นไม่ใช่เป็นประเทศเล็กๆมีความเจริญรุ่งเรืองมีอารยธรรมมีหลายอย่างมากๆที่คนใหม่ๆที่เข้าไปจะเรียนรู้และในการเข้าไปเรียนเนี่ยจะต้องใส่ความคิดใส่ความเข้าใจ ถ้าเราเองจะเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยนที่ความคิดของเขาก่อนใช่ไหมคะเมื่อความคิดเปลี่ยนทุกอย่างจะเปลี่ยนทั้งหมด ดาเนียลและเพื่อนของเขาถูกเปลี่ยนด้วยรูปแบบชีวิตถูกเปลี่ยนด้วยใส่ความคิดด้วยความรู้ใหม่ด้วยทักษะใหม่ด้วยความเข้าใจใหม่ นะคะอันนี้คือการเปลี่ยนคน ที่จะเป็นใครก็ได้ถ้าเราเองปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ทุกอย่างเราเองจะเปลี่ยนหมดกษัตริย์ฉลาดมากๆทำไมต้องให้ความรู้กับ ดาเนียลและคนของเขาขนาดนี้ เพื่อวันหนึ่งเขาเองจะเป็นข้าราชการที่ดีในการรับใช้คนบาบิโลนกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์และไม่เพียงแต่เท่านั้นถ้าการปกครองเนี่ยไปยังยูดาห์หรือประเทศอิสราเอลคนเหล่านี้จะเป็นผู้นำสำคัญเมื่อกลับไปก็จะเป็นผู้นำที่ดีที่นั่นจะไม่สร้างปัญหาให้กับประเทศของเขาอันนี้คือการมองการไกลมากๆนะคะที่ ดาเนียลถูกฝึกอบรม3 ปีการฝึกอบรมเป็นยังไงคะหลังจากนั้นนี่พระคัมภีร์ต่อไปเนี่ยหลังจากที่อาจารย์ไม่ได้อ่านเมื่อกี้นี้ต่อไปจากข้อที่8เป็นต้นไปรู้ว่าจากการเรียนรู้ในกลุ่มใหญ่เนี่ยดาเนียลและเพื่อนของเขา เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับคนอื่นๆกี่เท่านะคะ10 เท่า นั่นหมายความว่าดาเนียลไม่ได้ธรรมดาไม่ได้เรียนแค่รับข้อมูลใช่ครับค่ะ แต่ดาเนียลมีการคิดวิเคราะห์เอาสิ่งที่มีอยู่แม้เขาจะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะอายุประมาณ15 ปีสิ่งเหล่านี้ที่เขาเองรับรู้มาเนี่ยผ่านการคิดวิเคราะห์จากความรู้เดิมที่เขาเองมีรู้ว่าเขาเองจะเลือกอะไรและจะทำอะไร ดังนั้นเองเนี่ยการเปลี่ยนความคิดโดยการใส่ข้อมูลใหม่สำหรับดาเนียลอาจจะไม่ได้ช่วยมาก แต่สำหรับดาเนียลเองแล้วผ่านการเหล่านี้เนี่ยเขาเองเรียนรู้ที่จะมีจุดยืนอย่างมั่นคงนะคะและรู้ว่าเขาคือใครและเขาเองเป็นยิ่งกว่าคนท้องถิ่นที่เรียนรู้ด้วยกันนะคะ และประการต่อไปเขาถูกเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะ เปลี่ยนชื่อดาเนียลเองถูกเปลี่ยนชื่อ เพื่อนของเขาอีก3คนถูกเปลี่ยนชื่อ มันมีความหมายอะไรเหรอคะ ชื่อมันยากเกินไปใช่ไหมชื่อยิวมันเรียกยากแต่ชื่อใหม่ที่เปลี่ยนชื่อออกมายากกว่าอีกใช่ปะ เมื่อกี้ทุกคนอ่าน ใช่ไหมคะมันอ่านยากมากเลยนะมันไม่ได้ง่าย แต่ความหมายของชื่อต่างหากเราที่สำคัญกว่าเพราะชื่อของคนทั้ง4ชื่อนี้ดาเนียลอาฮันยามิชาเอลและอาซาริยาทั้งหมดนี้เป็นชื่อที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าหมดเลยเกี่ยวกับความเชื่อหมด อย่างกับกษัตริย์อย่างกับดาเนียลชื่อของเขาก็คือว่าพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาเป็นผู้ที่เป็นผู้เดียวที่รับผิดชอบชีวิตของเขาใช่ไหมคะเขาถูกเปลี่ยนชื่อเป็นพระอื่นของพระบาบิโลน ถ้าพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้ายอดเยี่ยมพระเจ้าดีไม่มีใครยอดเยี่ยมเท่ากับพระเจ้าคนเหล่านี้ถูกเปลี่ยนชื่อหมดเลย ไปเป็นชื่อของพระจันทร์บ้างเป็นพระบาอันหรือพระเบลบ้างนะคะดังนั้นเองเนี่ย ชื่อถูกเปลี่ยนความหมายก็คือว่า ให้เขารู้ว่าที่นี่บาบิโลนไม่ใช่ประเทศอิสราเอลไม่ใช่ยิวคุณจะไม่มีพระเจ้าอีกต่อไปแต่พระของเราจะครอบคลุมชีวิตของคุณจะนำชีวิตของคุณสังเกตไหมคะเปลี่ยนรูปแบบชีวิตแล้วเปลี่ยนความคิดแล้วเปลี่ยนความเชื่อที่เขาเองมุ่งมั่นอีก มันจะเหลืออะไรล่ะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราเป็นวัยรุ่นขนาดนี้กับชีวิตอย่างนี้เราเลือกอะไรคะ เป็นแบบเดิมที่ลำบากมากๆอยู่เรียบง่ายก็ได้ไม่ต้องมีอะไรก็ได้หรือเราเองจะให้เป็นไปตามสิ่งที่มันกำลังจะเป็นอยู่ คนส่วนใหญ่ก็เลือกสิ่งที่สบายและดีกว่าใช่ไหมคะ เราก็เลือกอย่างนั้นใช่ไหมคะ แต่สำหรับดาเนียลแล้วและเพื่อนของเขาเขามีจุดยืนอย่างมั่นคงและแข็งแกร่งมากๆสิ่งแรกที่เขาปฏิเสธก็คืออะไรคะเรื่องอาหาร อาหารสูงของพระราชาเขาปฏิเสธเขาบอกว่าเอาอาหารธรรมดาแบบดาเนียลแล้วกัน โอ้โหอาหารที่มีทุกอย่างมีเครื่องดื่ม แพงๆอาหารที่อร่อยอร่อยไม่ต้องถูกเตรียมเองถูกจัดเซตอย่างดีร่วมโต๊ะเสวยกับกษัตริย์ ยอดเยี่ยมมากๆแล้วทุกคนต้องการแบบนั้นแต่ดาเนียลบอกว่า ขอเขาเองกินแค่ผักและผลไม้และดื่มน้ำได้ไหม บ้าไปหรือเปล่า บ้าไปแล้ว ใช่ไหมคะดาเนียลบอกว่าเขาไม่ต้องการทานอาหารแบบนั้น เขาขอหัวหน้าขันทีว่าขอเขากินอาหารแบบนี้ได้ไหม หัวหน้าขันทีบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นโอ้โหโดน ประหารชีวิตเลยนะเพราะขัดคำสั่งของพระราชาขอทดสอบดูก็ได้สักแค่10 วัน ถ้าเขาเองไม่ได้ทานอาหารแบบพระราชาเอาส่วนของเขาที่ไปให้คนอื่นซะแต่เตรียมอาหารธรรมดาที่เรียบง่ายเต็มไปด้วยผักและผลไม้ให้เขาทานดูว่า10 วันเป็นยังไง การทดลองได้เริ่มขึ้นใช่ไหมคะมีกลุ่มทดลองกับกลุ่มใช่ไหมคะ การทดลองเกิดขึ้น10 วันเมื่อมีการเปรียบเทียบปรากฏว่าหน้าตาของดาเนียลและเพื่อนของเขาดูหน้าตาเต่งตึงมากกว่าการใช้เซรั่ม มากกว่าการหาศัลยแพทย์ ใช่ไหมคะมากกว่าการทำศัลยกรรมต่างๆอีก หน้าตาของเขาสดใสมากๆแล้วก็บอกว่าเขามีกำลังและมีแรงมากกว่าคนอื่นๆที่ทานอาหารสูงของพระราชามันอร่อยมันก็กินเยอะใช่ไหมคะกินเยอะแล้วก็ใช่ไหมคะ ร่างกายมาจำกัดไม่ได้มันก็ มีไขมันค่อนข้างเยอะแต่ดาเนียลเป็นคนที่คุมตัวเองแล้วก็ทานอาหารแบบยอดเยี่ยม นักวิชาการได้บอกว่าเหตุผลที่ดาเนียลไม่ได้กินอาหารแบบพระราชามีเหตุผล3อย่างที่เขาเองปฏิเสธ ประการแรกคือเป็นอาหารต้องห้ามสำหรับคนยิวแล้วเนี่ยจะมีอาหารต้องห้ามอยู่ใช่ไหมคะ พระเจ้าจะไม่ให้เขากินทุกอย่างถ้าดูจากพระธรรมเลวีนิติทำไมล่ะคะ มีอาหารบางชนิดที่เป็นอาหารที่ ไม่บริสุทธิ์สำหรับคนยิวในเวลานั้นเหตุผลเพราะเนื่องจากว่าสมัยก่อนการแพทย์ไม่เจริญรุ่งเรือง แล้วก็การทานอาหารบางอย่างอาจจะเป็นมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตหรือมีเกิดโรคภัยต่างๆดังนั้นเองพระเจ้าจึงจำกัดอาหารบางอย่างที่เขาเองจะไม่ต้องทานเราเรียกเป็นอาหารที่เป็นมลทินและคนยิวก็จะรับรู้ว่าอาหารแบบนี้ทานไม่ได้เพราะจะมีเชื้อโรค นะคะแล้วก็ทานแล้วร่างกายจะเจ็บป่วย ดังนั้นเองเนี่ยคนบาบิโลนมีทุกอย่างใช่ไหมคะแต่คนยิวไม่ใช่ นะคะ ประการต่อไปคืออาหารเหล่านั้นจะไหว้รูปเคารพก่อน แล้วเห็นชื่อของคนเหล่านี้ถูกเปลี่ยนชื่อหมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อาหารก่อนที่จะนำไปถึงกษัตริย์ใช่ไหมคะเป็นอาหารที่ทรงคุณค่าก็ให้กับพระของเขาก่อนที่เขาเองเชื่อมีพระเยอะมากอาหารเหล่านี้จะถูกลำเลียงมาแล้วก็เตรียมนะคะดังนั้นเองเมื่อเป็นอาหารที่ไหว้รูปเคารพเขาก็รู้แล้วว่าเป็นอาหารที่ไม่เหมาะ สำหรับการทานสำหรับดาเนียลเองได้ปฏิเสธว่าจะไม่ทาน และประการสุดท้ายก็คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะวันนี้เราเลือกใช่ไหมคะมีสองอย่างเราให้เราเลือกสิ่งอาหารยอดเยี่ยมที่ดีเลิศเต็มไปด้วยโปรตีนและไขมันมันอร่อยทุกครั้งกับอาหารที่ธรรมดามากๆบางทีโอแต่มันมีสุขภาพที่ดีบ้าง เรามักจะให้รางวัลตัวเองโดยการทานอาหารที่ไม่ healthy ไม่มีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะเราทานโอ้โหเราทานมาตั้งอาทิตย์นึงแล้วเราขอวันหนึ่งเถอะเหมือนกับปล่อยผีเราทานเต็มที่เลยนะแต่สำหรับดาเนียลแล้วอันนี้คือวิถีชีวิตที่ปกติถ้าเราเองจะเก่งถ้าเราเองจะมีสติปัญญาถ้าเราเองจะสุขภาพดีถ้าเราเองจะมีชีวิตยืนยาวเราเองต้องทานอาหารที่มีสุขภาพที่ดีนั่นคือการเลือกของดาเนียล สามสิ่งดาเนียลปฏิเสธแค่สิ่งเดียว ขอเปลี่ยนอาหารได้ไหมไม่ร่วมโต๊ะแต่เรื่องเรียนภาษาเขาเรียนและเรื่องของการเปลี่ยนชื่อคนจะเรียกชื่อเขายังไงก็แล้วแต่แต่เขาเองไม่ได้ลด สิ่งที่เขาเองเป็น พระคัมภีร์ต่อไปได้บอกว่าดาเนียล ตั้งใจ จะไม่เป็นมลทินด้วยอาหารเหล่านี้ เขาตั้งใจด้วยนะคะเขาตั้งใจว่าเขาเองจะเป็นยังไงเขาจดจ่ออยู่บนความเชื่อของเขาเองที่เขาเองจะเลือกว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเขาจะเป็นหรือไม่เป็นนะคะดังนั้นเองเนี่ยชีวิตของเราเองบางทีเราจะบอกว่าโอ้เราไม่มีสิทธิ์เลือกเลยเพราะเราเกิดมาในครอบครัวแบบนี้ ร่างกายเราเป็นแบบนี้การศึกษาเราเป็นแบบนี้สุขภาพเราเป็นแบบนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกดาเนียลอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ยังมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเราไม่เอา เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเราเองทุกคนมีสิทธิ์เลือกเหมือนกันที่จะปั้นแต่งชีวิตของเราให้เราเองเป็นตามแบบที่เราเองต้องการที่จะเป็นนะคะ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ออกมาล่าสุดตอนนี้แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะเขียนโดยริกวอร์เรนและก็กับหมออีก2คนหมอท่านหนึ่งเป็นหมอด้านสุขภาพนะคะและหมออีกท่านหนึ่งเป็นหมอด้านจิตใจเป็นหมอด้านจิตวิทยานะคะดังนั้นเองเนี่ยเขียนร่วมกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเองจะมีสุขภาพที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมและเป็นองค์รวมที่ดี นะคะทั้งร่างกายจิตใจและก็จิตวิญญาณเนี่ยเราจะร่วมกันแบบนี้คือการวางแผน ดูแลชีวิต5ด้านนะคะด้านแรกคือด้านความเชื่อที่เราเองมีจุดยืนอย่างมั่นคงว่าเราเองเชื่ออะไร อันที่สองก็คืออาหารที่เราเองทานมันจะบอกว่าเราเอง อาหารที่เราทานมันจะออกผลในร่างกายของเราว่าเราเองแข็งแรงสุขภาพดีแค่ไหนการออกกำลังกายใช่ไหมคะรู้ว่าเราเองไม่สามารถอยู่กับที่ได้เราต้องเคลื่อนไหวบางอย่างการจดจ่อเหมือนกับด้านนี้ที่ตั้งใจว่าจะไม่เป็นมลทินเห็นไหมคะเราตั้งใจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะที่จะทำว่าเราเองจะรักษาตัวเองจะดูแลตัวเองให้บริสุทธิ์ยังไงและสุดท้ายก็คือกลุ่มเพื่อนเพื่อนของเขาอีก3คนไม่ได้ชวน ดาเนียลไปทานหมูกระทะนะบอกหมูกระทะมันเยียวยาทุกสิ่งนะถ้ามีปัญหาแบบนี้เราต้องไปทานหมูกระทะ แต่เพื่อนทุกคนดาเนียลพร้อมใจกันทานอาหารเหมือนกันร่วมใจกันพร้อมไปด้วยกันนะคะดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราจะออกแบบชีวิตตัวเราเองที่จะเป็นองค์รวมของการเดินก้าวต่อไปทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบสำคัญที่เราเองมีสิทธิ์ที่จะเลือก พระเจ้าให้โอกาสเราข้างหน้าอีก300กว่าวัน พระเจ้าให้โอกาสเราเองอยู่ตรงนี้มีทั้งโอกาสและมีข้อจำกัดแต่เราเองมีสิทธิ์เลือกไม่มีอะไรยื้อยุดเราไม่มีอะไรฉุดรั้งเราได้แต่ขณะเดียวกันเราเองมีอิสรภาพที่เราเองจะให้ชีวิตของเราเองเป็นไปตามแบบที่เราเองเป็นท่านเชื่ออย่างนั้นไหมคะ ใช่ไหมคะถ้าเราบอกว่าเราจะแข็งแรงถ้าเราบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จถ้าเราบอกว่าเราจะสุขภาพดีถ้าเรารู้ว่าเราจะมีมิตรภาพที่ยอดเยี่ยมถ้าเราเองจะเป็นคนที่ยิ้มมากขึ้นถ้าเราเองจะสามารถให้คนอื่นได้มากขึ้นถ้าเราเองจะสามารถแข็งแกร่งได้มากขึ้นเราเป็นคนนั้นค่ะเราตั้งชื่อปีนี้ได้เลยว่าเป็นปีอัศจรรย์เป็นปีที่พิเศษที่สุดเป็นปีที่ยอดเยี่ยมเป็นปีที่ไม่เคยมีสิ่งอัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตของเรา นะคะให้เราเองมีโอกาสได้วางแผนพระเจ้าอนุญาตและให้สิทธินี้กับเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าที่รักยิ่งขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักเรามากๆและให้โอกาสเรามีลมหายใจและมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าขอบคุณสำหรับร่างกายที่แข็งแรงกับอนาคตกับครอบครัวกับความสัมพันธ์พระเจ้าเราปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมที่ในปีที่ผ่านไปเราปรารถนาที่จะมีชีวิตที่เป็นที่รักยิ่งของพระองค์เป็นที่รักของเพื่อน ที่อยู่รอบข้างเราเป็นที่รักสำหรับคนในครอบครัวของเราพระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาเราที่เราเองจะมีโอกาสเลือกที่จะเป็นและพระเจ้าทรงโปรดนำเราให้เราเองเป็นตามแบบนั้นขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะให้ปีนี้เป็นปีอัศจรรย์สำหรับทุกท่านค่ะ